When the world needs saving, it will take the most elite team on Earth. Skipper, Kowalski, Rico, and Private.
We're the elitist of the elite.
นี่คือตัวอย่างจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องใหม่แต่คาแรคเตอร์หลักเป็นพวกหน้าเก่าที่คอหนังแอนิเมชันคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี อย่าง Penguins of Madagascar หรือแก๊ง Penguins หัวกบฏตัวแสบจากภาพยนตร์แอนิเมชันภาคต่อแนวสิงสาราสัตว์เรื่อง Madagascar นั่นเอง โดยหลังจากที่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ฉายทางโทรทัศน์มาได้พักใหญ่ๆ ในที่สุดสี่สหาย Penguins ทั้ง Skipper, Kowalski, Rico และ Private ก็ได้มีโอกาสมาขึ้นจอใหญ่แบบเดี่ยวๆ Stand Alone กับเขาบ้าง ซึ่งในตัวอย่างแรกนี้เต็มไปด้วยฉากกวนๆเรียกเสียงหัวเราะของสี่สหาย Penguins ที่ถูกพาตัวมาเพื่อให้เข้าร่วมกับหน่วยงานลับ แต่แน่นอนว่าเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็น Penguins หัวกบฏไม่มีทางที่แก๊ง Penguins of Madagascar จะยอมเป็นลูกน้องใครหรือหน่วยไหน และมันก็หาทางหนีทีไล่แบบปัจจุบันทันด่วนที่ไม่เกรงกลัวอันตรายอีกด้วย Penguins of Madagascar ได้คนดังมาให้เสียงเพียบ นอกจากทีมเดิมจากหนังตระกูล Madagascar แล้ว ก็ยังร่วมด้วยหน้าใหม่ Benedict Cumberbatch และ John Malkovich ด้วยค่ะ หนังมีกำหนดเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้ว
four hundred meters! three hundred meters!
Speak American, Kowalski.
Sorry, sir.